หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 อิตาลีประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและทางสังคมอย่างหนัก ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากความคาดหวังที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ อิตาลีที่ได้เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรในปีค.ศ. 1915 ด้วยความหวังว่าจะได้ดินแดนเพิ่มเติมหลังจากสงครามจบ แต่สนธิสัญญาแวร์ซายกลับให้รางวัลอิตาลีน้อยกว่าที่คาดไว้ ซึ่งทำให้ประชาชนอิตาลีเกิดความไม่พอใจ ผลจากสงครามทำให้เศรษฐกิจของอิตาลีตกต่ำ การว่างงานสูงขึ้นอย่างมาก และประชาชนจำนวนมากต้องเผชิญกับความยากจน นอกจากนี้การเมืองอิตาลียังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีความขัดแย้งระหว่างชนชั้นนำและชนชั้นแรงงาน พรรคการเมืองไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้ จนเกิดเป็นความสับสนและความโกรธแค้นในหมู่ของประชาชน ชนชั้นแรงงานและชาวนาเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงมากขึ้น มีการนัดหยุดงานและประท้วงทั่วประเทศ ทำให้เกิดสภาวะไร้เสถียรภาพและสังคมอย่างรุนแรง ภายใต้สภาพแวดล้อมที่วุ่นวายนี้ ชายที่ชื่อว่าเบนิโต มุสโสลินี ซึ่งเริ่มต้นในฐานะนักหนังสือพิมพ์และนักสังคมนิยม ได้ก่อตั้งกระบวนการฟาสซิสต์ขึ้นในปีค.ศ. 1919 แนวคิดฟาสซิสต์เป็นแนวคิดทางการเมืองที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์และสังคมนิยม โดยมุสโสลินีเสนอแนวทางที่เน้นความเป็นชาตินิยมและใช้ความรุนแรงเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ ขบวนการฟาสซิสต์ได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นกลางและชนชั้นสูงที่กลัวการปฏิวัติสังคมเป็นอย่างมาก มุสโสลินีรวบรวมกลุ่มทหารและกองกำลังอาสาสมัครที่เรียกว่า Black Shirt เพื่อใช้กำลังทหารในการกำจัดฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง เขาใช้กลยุทธ์ทางการสู้รบบนท้องถนนและทำข้อตกลงทางการเมือง จนกระทั่งในปีค.ศ. 1922 มุสโสลินีและกองกำลังฟาสซิสต์ได้เดินทางไปยังกรุงโรมเพื่อกดดันรัฐบาลและกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลที่ 3 ให้แต่งตั้งมุสโสลินีเป็นนายกรัฐมนตรี ผลจากการกระทำดังกล่าวทำให้มุสโสลินีขึ้นสู่อำนาจในฐานะผู้นำรัฐบาลใหม่ในเดือนตุลาคมของปี 1922 เมื่อมุสโสลินีได้อำนาจ เขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของอิตาลี เขาอ้างอิงถึงจักรวรรดิโรมันในอดีต และความต้องการที่จะทำให้อิตาลีกลายเป็นมหาอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมุสโสลินีจะมุ่งเน้นการขยายอิทธิพลของอิตาลีทางพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและแอฟริกาเหนือ เพื่อทำให้อิตาลีกลายเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของจักรวรรดิ ภายใต้การนำของมุสโสลินี อิตาลีได้ดำเนินนโยบายที่มุ่งเน้นฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยใช้รัฐเข้าแทรกแซง นอกจากนี้เขายังพยายามส่งเสริมความเป็นชาตินิยม และความเชื่อในอุดมการณ์ฟาสซิสต์ให้กับประชาชนด้วย ผ่านโฆษณาชวนเชื่อและสร้างภาพลักษณ์ของมุสโสลินีในฐานะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หลังจากที่มุสโสลินีได้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาเริ่มขยายอำนาจของตัวเองอย่างรวดเร็ว โดยยุบพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายตรงข้าม และปราบปรามผู้ที่ไม่เห็นด้วยในแนวคิดของฟาสซิสต์ การควบคุมสื่อและโฆษณาชวนเชื่อทำให้รัฐบาลของมุสโสลินี กลายเป็นรัฐบาลเผด็จการภายใต้การควบคุมของฟาสซิสต์อย่างสมบูรณ์ โดยเขาได้รับการสนับสนุนจากทางกองทัพ กษัตริย์ และกลุ่มผู้มีอำนาจในสังคม มุสโสลินีประกาศยกเลิกสถาบันประชาธิปไตยทำให้ฟาสซิสต์กลายเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในอิตาลี เขายังคงควบคุมกฎหมายและสร้างระบบเผด็จการอย่างเบ็ดเสร็จ โดยอ้างว่านี่คือวิธีการเดียวที่จะทำให้ประเทศอิตาลีกลับไปแข็งแกร่งดังยุคจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เปิดฉากขึ้น ในปี 1940 อิตาลีตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะกับเยอรมนีและญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งสาเหตุในการเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะก็มีเหตุผลหลายอย่าง มุสโสลินีเห็นว่าฝ่ายสัมพันธมิตรที่นำโดยอังกฤษและฝรั่งเศสอาจจะไม่สามารถสร้างความมั่นคงในยุโรปได้อีก อีกทั้งยังมีความหวังว่าเมื่อสงครามสิ้นสุดลง อิตาลีจะได้ดินแดนใหม่ และอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในระดับสากล ความสัมพันธ์ระหว่างมุสโสลินีและฮิตเลอร์เต็มไปด้วยความซับซ้อน ทั้งสองคนมีอุดมการณ์ฟาสซิสต์และชาตินิยมที่คล้ายคลึงกัน แต่ในช่วงแรกมุสโสลินีไม่ได้มองฮิตเลอร์ในแง่ดี เขามองว่าฮิตเลอร์เป็นนักการเมืองที่มีบทบาทต่ำกว่าเขา ก็คือมองว่าฮิตเลอร์นั้นต่ำต้อยกว่า แต่เมื่อฮิตเลอร์นั้นได้แสดงความเก่งกาจและสามารถรวบรวมอำนาจในเยอรมนีได้สำเร็จ และกลายเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพล มุสโสลินีเริ่มมีความสนใจในแนวคิดและการกระทำของนาซีมากขึ้น มุสโสลินีหวังว่าอิตาลีจะได้ประโยชน์จากความสำเร็จของเยอรมนี และเชื่อว่าการร่วมมือกับฮิตเลอร์จะช่วยฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของอิตาลีและจักรวรรดิโรมัน เขามองว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นโอกาสในการขยายอำนาจของอิตาลี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เมดิเตอร์เรเนียนและแอฟริกาเหนือ มุสโสลินีมีความใฝ่ฝันที่จะฟื้นฟูจักรวรรดิโรมัน แม้ว่าจะทุกช่วงเวลาไหน หรือแม้แต่ตอนที่เขาหลับฝัน ภาพความยิ่งใหญ่นั้นอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา เขามองว่าการยึดครองดินแดนในแอฟริกาเหนือเป็นขั้นตอนสำคัญในการขยายอาณาจักรของอิตาลี อิตาลีได้เข้าไปยึดครองลิเบียในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และเมื่อมุสโสลินีขึ้นสู่อำนาจ เขาก็พยายามที่จะขยายอิทธิพลของอิตาลีต่อไป โดยการลุกรานเอธิโอเปียในปี 1935 ซึ่งเรื่องราวตอนนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งการลุกรานเอธิโอเปียก็เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ มุสโสลินีมองว่าการยึดครองเอธิโอเปียจะทำให้อิตาลีมีความมั่นคงในแอฟริกาตะวันออก และช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของอิตาลีในฐานะมหาอำนาจโลก แม้ว่าจะถูกประณามจากนานาชาติก็ตาม แต่กองทัพอิตาลีก็สามารถเอาชนะเอธิโอเปียได้ในปี 1936 และประกาศให้เอธิโอเปียเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอิตาลี ทางด้านของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มุสโสลินีมองว่าเป็นทะเลที่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับอิตาลี เขาต้องการครอบครองเส้นทางการเดินเรือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมด เพื่อขยายอิทธิพลของอิตาลีในภูมิภาคนี้ มุสโสลินีมักจะเรียกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนว่าทะเลของเรา เพื่อสื่อถึงความทะเยอทะยานในการควบคุมพื้นที่ดังกล่าว มุสโสลินีพยายามมากมายเพื่อที่จะทำให้อิตาลีนั้นยิ่งใหญ่ให้ได้ แต่ด้วยความที่เงาของฮิตเลอร์นั้นมันใหญ่มาก มุสโสลินีเป็นเพียงแค่ผู้นำใต้เงาของฮิตเลอร์ ความสำเร็จของนาซีในการยึดครองฝรั่งเศส ยึดครองโปแลนด์ เบลเยียม และก็ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศอื่นๆ ความยิ่งใหญ่ของนาซี แม้ว่าจะอยู่ฝ่ายเดียวกัน แต่มุสโสลินีก็รู้สึกขัดใจเป็นอย่างมาก จนกระทั่งในปี 1940 มุสโสลินีได้ทำการบุกประเทศกรีซเพื่อต้องการพิสูจน์ว่าอิตาลีสามารถเป็นมหาอำนาจเทียบเท่ากับเยอรมนีได้ และต้องการขยายอำนาจไปยังภูมิภาคบอลข่าน แต่อย่างไรก็ตามการลุกรานกรีซกลายเป็นหนึ่งความล้มเหลวครั้งใหญ่ของอิตาลี กองทัพอิตาลีประสบปัญหาทางด้านยุทธศาสตร์ และไม่สามารถพิชิตกรีซได้ตามเป้าหมายที่กำหนดทำให้ฮิตเลอร์ต้องส่งกองทัพเยอรมนีเข้ามาช่วยเหลือในการรบกับประเทศกรีซ ซึ่งการลุกรานประเทศกรีซและความล้มเหลวในการขยายอิทธิพลของอิตาลีในยุโรป ตอกย้ำให้เห็นถึงความอ่อนแอของกองทัพอิตาลี และความขัดแย้งระหว่างมุสโสลินีและฮิตเลอร์ในการจัดการสงคราม ทั้งสองผู้นำมีความทะเยอทะยานที่จะขยายอำนาจ แต่มุสโสลินีดันต้องมาได้รับการช่วยเหลือจากฮิตเลอร์ ผู้นำที่เขามองว่าต่ำต้อยอยู่ตลอดเวลา และหนึ่งในปัญหาหลักที่ทำให้อิตาลีล้มเหลวในสงครามโลกครั้งที่ 2 คือการที่เขาวางแผนทางทหารที่ผิดพลาด และการจัดการทรัพยากรที่ไม่เหมาะสม กองทัพอิตาลีขาดการฝึกฝนที่เพียงพอ และไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเมื่อเทียบกับฝ่ายอักษะ แม้ว่ามุสโสลินีจะมีความทะเยอทะยานในการสร้างจักรวรรดิโรมัน แต่กองทัพของอิตาลีกลับขาดความพร้อมในการสู้รบในหลายๆ สมรภูมิ อิตาลีขาดการสนับสนุนจากทรัพยากรทางเศรษฐกิจที่มันไม่เพียงพอ ในการสนับสนุนสงคราม ทำให้การจัดการกองทัพเกิดปัญหาตั้งแต่การขนส่ง การจัดหาอาวุธ และการสนับสนุนทางโลจิสติก ทำให้มุสโสลินีจะคิดอะไรจะทำอะไร ก็ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ และไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อิตาลีต้องเผชิญหน้ากับการตอบโต้จากฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะอังกฤษที่นำโดยวินสตันเชอร์ชิลได้ยึดอาณานิคมของอิตาลีในแอฟริกาเหนือได้สำเร็จ แม้ว่าอิตาลีจะพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องอาณานิคมของตัวเองในแอฟริกาเหนือมากเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่สามารถสู้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้เลย อิตาลีไม่สามารถต้านทานได้ทำให้กองทัพเยอรมนีที่นำโดยเออร์วิน ลอมเมลต้องเข้ามาช่วยเหลืออีกแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ว่ากองทัพเยอรมนีจะเข้ามาช่วย ก็ไม่สามารถป้องกันความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะในแอฟริกาเหนือได้ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้อิตาลีต้องถอยทัพและฝ่ายอักษะในแอฟริกาเหนือก็พ่ายแพ้ ซึ่งความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้อิตาลีนั้นสูญเสียอาณาเขตทั้งหมดในแอฟริกาเหนือไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่อิตาลีเผชิญกับความล้มเหลวทางทหาร ปัญหาภายในประเทศก็ค่อยๆ ทวีคูณความรุนแรงขึ้น เศรษฐกิจของอิตาลีต้องเผชิญกับภาวะตกต่ำเนื่องจากการทำสงคราม การผลิตอาหารและทรัพยากรไม่จำเป็นต่อประชาชน ทำให้ประชาชนนั้นต้องทุกข์ทนกับภาวะขาดแคลนอาหาร และสินค้าอุปโภคบริโภค นอกจากนี้สังคมอิตาลีก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจต่อการปกครองของมุสโสลินี การใช้อำนาจเผด็จการของฟาสซิสต์ทำให้ประชาชนเริ่มสูญเสียความศรัทธาในตัวผู้นำ โดยเฉพาะเมื่อมุสโสลินีไม่สามารถทำให้ประเทศประสบความสำเร็จในสงครามได้ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความสามารถในการนำพาประเทศไปสู่ความยิ่งใหญ่ของมุสโสลินีว่าเขาจะทำตามที่สัญญาได้หรือเปล่า จนกระทั่งในปี 1943 หลังจากที่กองทัพอิตาลีประสบความพ่ายแพ้ในแอฟริกาเหนือ และการสูญเสียอาณานิคมให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร มุสโสลินีต้องเผชิญกับการลุกคืบของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่เริ่มด้วยการบุกเกาะชิซิลีในเดือนกรกฎาคมของปีนั้น การบุกเกาะชิซิลีถือเป็นการเริ่มต้นการปฏิบัติการขนาดใหญ่ในการปลดปล่อยอิตาลีจากการปกครองของฟาสซิสต์และเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของอิตาลี กองทัพอิตาลีอ่อนแอและขาดกำลังใจในการต่อสู้ ไม่สามารถต้านทานการลุกคืบของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ ทำให้การลุกเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ของอิตาลีเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วในปลายปีนั้นเลย เมื่อทางตอนใต้อย่างเกาะชิซิลีพ่ายแพ้ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้เข้าลุกคืบเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ ความเชื่อมั่นของมุสโสลินีในหมู่ผู้นำทางการเมืองเริ่มขาดสะบั้น จนเข้าในเดือนกรกฎาคมคณะรัฐมนตรีของอิตาลีภายใต้การนำของกษัตริย์วิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่ 3 ได้ประชุมกันและตัดสินใจปลดมุสโสลินีออกจากตำแหน่ง หลังจากการถูกโค่นล้มอำนาจ มุสโสลินีถูกจับกุมและถูกคุมขังโดยรัฐบาลใหม่ที่พยายามยุติสงครามและพยายามเจรจาสันติภาพกับฝ่ายสัมพันธมิตร อิตาลียอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรในเดือนกันยายนของปี 1943 อย่างเป็นทางการ แต่สงครามในอิตาลีก็ยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากกองทัพของเยอรมนีได้บุกเข้ามาทางตอนเหนือของอิตาลีเพื่อที่จะเข้ามาช่วยมุสโสลินีอีกแล้ว พอแม้ว่าอิตาลีจะยอมจำนน แต่ฮิตเลอร์เนี่ยยอมรับไม่ได้ที่จะให้พื้นที่ทางตอนเหนือของอิตาลีตกเป็นของฝ่ายสัมพันธมิตร เยอรมนีจึงเข้ามาตั้งรัฐบาลใหม่ ภายใต้ชื่อรัฐบาลสาธารณรัฐสังคมนิยมอิตาลี โดยใช้มุสโสลินีนี่แหละเป็นผู้นำอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลนี้ไม่ได้มีอำนาจที่แท้จริง เนื่องจากถูกควบคุมโดยกองทัพเยอรมันและเป็นเพียงแค่เครื่องมือของนาซี ณ ตอนนี้มุสโสลินีที่มองว่าฮิตเลอร์ต่ำต้อยกว่า เขาไม่มีอะไรสู้ฮิตเลอร์และนาซีได้เลย ซึ่งสงครามในอิตาลียังคงดำเนินต่อไปในพื้นที่ทางตอนเหนือ จนกระทั่งฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถลุกเข้ามาและปลดปล่อยอิตาลีได้อย่างสมบูรณ์แบบในปี 1945 แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ อิตาลีก็ยังต้องเผชิญกับความขัดแย้งทางด้านการเมือง ความสูญเสียทั้งทหารและประชาชนจำนวนมากต้องทนทุกข์กับการต่อสู้ภายในประเทศ และเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเข้ามาควบคุมอิตาลีได้ในปี 1945 มุสโสลินีพยายามหลบหนีจากการจับกุมโดยหนีไปกับกองกำลังเยอรมนีที่กำลังถอยทัพ แต่ในวันที่ 27 เมษายนของปี 1945 มุสโสลินีถูกจับโดยกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ชาวอิตาลีในหมู่บ้านทางตอนเหนือของอิตาลีใกล้กับชายแดนสวิตเซอร์แลนด์ ในวันที่ 28 เมษายน มุสโสลินีและภรรยาของเขาถูกประหารชีวิตโดยกลุ่มต่อต้านฟาสซิสต์และศพของเขาถูกนำไปแขวนประจานที่เมืองมิลาน ซึ่งการเสียชีวิตของมุสโสลินีเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของระบอบฟาสซิสต์ในอิตาลี และถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดในการพยายามสร้างจักรวรรดิโรมันขึ้นมาใหม่ การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ของอิตาลีไม่เพียงแต่จะทำให้ประเทศต้องสูญเสียทรัพยากรและชีวิตของประชาชน แต่ยังส่งผลในระยะยาวต่อเสถียรภาพและการเมืองของอิตาลี ประชาชนเนี่ยอดอยากข้นแค้นจนนำไปสู่ยุคมาเฟียและความรุนแรง ซึ่งความเห็นที่ว่าอิตาลีเป็นตัวถ่วงของนาซีเยอรมัน ก็เป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อย ในมุมมองของผู้ศึกษาสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะอิตาลีภายใต้การนำของมุสโสลินีมีความทะเยอทะยานที่จะฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมัน แต่ขาดความสามารถความรู้ในด้านการจัดการเศรษฐกิจ ทรัพยากรและกองทัพ ทำให้เขาไม่สามารถเป็นพันธมิตรที่มีประสิทธิภาพได้สำหรับฝ่ายอักษะ มุสโสลินีมีความต้องการที่จะขยายอำนาจของตัวเองไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาล แต่มักจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จในระยะยาว ซึ่งส่งผลให้เยอรมนีต้องส่งกองกำลังเข้ามาช่วยเหลืออยู่หลายครั้ง ถ้าอิตาลีแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับศึกของตัวเองได้ ความเป็นไปได้คือเยอรมนีจะสามารถมุ่งเน้นไปที่การสู้รบกับฝ่ายสัมพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจทำให้สงครามยุโรปเนี่ยมีทิศทางที่แตกต่างออกไปก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามมันเกิดขึ้นไปแล้ว ความล้มเหลวมากมายของมุสโสลินี นำพาให้อิตาลีกลายเป็นภาระต่อฝ่ายอักษะมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์